เฮ็ดอีหยังสาว
หามัดให้หมาจ้ะ
ๆฮะ
หามัดให้หมา
หามันให้หมา มีหมาหน่อยจักตัว
สี่ตัวจ้า
แม่มันไปไสล่ะ
บ่รู้จ้า
บ่รู้ว่าแม่มันไปไส ก้อยเหนียววะติ สวัสดีจ้า
ฮะทำไม มาจุดเข้ามานี่สักกระปุก เพราะอันเข้ามาแล้วมันมาเจอล่ากันแล้วไปแล้ว เออแล้วก็เข้ามาอีกก็เอามันมีแมงดาลงไง
อีหยังแน่ล่ะจ้านี่
ฮะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
กับก้อยเหนียววะติ
ถามแน่ว่าอีหยังนี่
อีหยังล่ะป้า
อันจักมันเป็นอีหยัง
จากซิมเบิงซิมเบิง ซิมเบิงคันอยากฮู้ว่ามันหยังก็ซิม
แบดเบิด ดูแม่งมันแบดเบิดจะลองเบิดบัด
ซิมตัวมันจังสิฮู้จักว่าแม่นหยัง
มันสุดเพิ่นกับสุดข่อยรอดสุดเก็บมันกับสุดสอน
โอ้ยอีหยัง
เก็บมันค่าให้อยู่
ก้อยหอย กับก้อยเหนียวกับตำบักหุ่ง อยู่นาจ้าวันนี้ สองแม่ครัว
ม
กองเฟือง
องดูต้นกระโดน ยืนอยู่ใกล้พอนว่าเหียงมาน้อย สิ้นเมษาฝนตกมาปล่อยปล่อยเสียงเขียดจะนาน้อยร้องออดอ้อยอยู่อ้อมอีออม ควายเขาแล้ว
อะไรเนี่ย
กับนา คอยเบิ่งแล
จ้าก้อยหอย
แก้มหอมเจ้าจาก
ก้อยหอย
เฮ็ดหยังเนี่ย ไพรพระน้องลืมออมเอีย
อีหยังจ้ะนี่
พักตะออม
ก้อยปลา
หอมและดาวบา
ก้อยหยังนี่
ไปไต่เขียดด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืด คนต้นกระโดน อยากต้นพอง
ลม คือลมแห้งแท้
ทำไมอยู่ให้อายเขียดนะเกิดมาดอยว่า
จังซี่เลยบ่
เพลงไหม
แต่แบบ
เพลง
กินเนี่ย
ดูหน้าแม่ครัวนะคะ แซ่บบ่แซ่บ
ไปแมวครับ
เบิดแล้วบ่
ส้ม กินข้าว กินข้าวค่ะ กินข้าวอยู่ทุ่งนา
อาจารย์มาจกอะไรอาจารย์มันตามาจกแล้ว
สูญเปล่า
เก็บมันไว้อย่างขวาง
สีดำคือรอยซ้ำใน
กันเลยกันได้
แสนแฟนเรา เอาหัวใจ
ถ่ายอารมณ์นักร้องก่อน
ว้าว อยากไประบายสี เขียว ขจี ชีวิต จึงไปทาสีฟ้าฟ้า
กินข้าวแซ่บป่ะจ้า แซ่บ
เมื่อปีไม่กินเครื่องมันเนี่ย ไม่หอย
ก้อยหอย
หอยก้อยเหนียว
เอากินยากินยาก้อนอาหาร กินยาก้อนอาหาร น้ำ เออ ยกเลิกก้อนอาหาร
เมาแล้วกันว่าช่วยความหลายบาท
กินแล้ว กินแล้วกินข้าวทันที
เจริญอาหาร เอาน้ำไม่ไปนะ ตักน้ำใส่โจกมานะ
ตักน้ำไม่บ่ได้พันแค้น
แค่เราแค่เรา
ถ่ายรูป ถ่ายยัง
อะไร
ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ไทเฮือน สตอรี่นะครับ มื้อนี้มาอยู่ท่งอยู่ท่าพี่แล้วมื้อนี้ มาเลยครับเด้อ เบิ่ง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเฮิม ตำบักหุ่งเฮิมแซ่บๆ
โอเค
เยี่ยมอยู่ไหนวะ ไปบ่มากะยา
นั่นเด้ นั่นเด้ หอยอยู่นั่นเด้ หอยอยู่ข้างหูเลย
แม่พูดก็ไม่ได้มาดอกว่ามันบอกเขาว่า
เออ
คนไทยครับ ไปบรรยากาศ
ถ่ายแล้วค่ะ บรรยากาศ กินข้าวนา กินข้าวท่ง กินข้าวนาตามวิถีชีวิตอีสาน
พริก มาพริกเก็บสดๆเลยครับ อยู่ต้น ผมพริกแห้งไหม พริกหน่อยเผ็ดหลายใส่เอาเลยครับ ที่แสบดากไปเลย ตอนที่สองก็มะเขือเขือนะครับ มะเขือน้อยนะครับ งามเลยครับ มะเขือน้อย มะเขือน้อยที่สมกว่ามะเขือเขือใหญ่จังหน่อยนะครับเด้อ ยามตำก็จะใส่จะเฝ้าใส่ผักนาวหลาย เราจะได้ความสมจากไอ้ความเปรี้ยวจากมะเขือเขือจักหน้อยนะครับ ใส่หลายครับ
ลอยรัก พี่ก็รัก กันรัก
มะเขือน้อยนี่ที่ว่าปลาเลยครับเดี๋ยวสิเอา
แฟน
สาก ไอ้บดออกทีนึง
ไล่ไปหา สัญญาคืนชม
เอาบดเลยครับจะ บดตอนใส่ปลาแดกเดี๋ยวมันซี
มันจะลง
กันน้ำ
สัญญาที่ ยัน
ไว้ละไว้ละ
เอาไว้แล้วจ้ะ อิ่มแล้วบ่
นะครับ ได้ละแม่นั่นเท่าเด็
นั่นดีนั่นดีในกระตานะ ปูนอันนึง แม่หยังคะ บ่มี
นวดระเบิดแม่พรทิพย์แม่พรทิพย์ แม่พรทิพย์บวกกับไป
แม่บุญล้ำ
แม่บุญล้ำ
<laughs>
ผมใส่แม่พรทิพย์นะครับ
ฝาเขียว
ไอเขียวครับ เอาเดี๋ยวแม่บุญล้ำที่เครียด ใส่ยังไงกัน บวกกับ ปลาแดกตอนนะครับของแท้นะครับ พี่นี่เพื่อน
พะวงลงเจ้าสาวเจ้าบางประกงหาไม่ลงลงเกอ
ใส่ตอนยังไง
เพื่อหา
ปลายังนี่ปลากระเดิด
จาก
ปลากระดี ใส่หลายเลยเข้มดอก
รับลมสมซื่อ
หาไปเลยครับ ชูรสครับผมว่า
เจ้าภาพเอ้ยอย่าลืมขุดมันเด้อมื้อนี้เด้อเอามันขึ้นรถมันสิคำก่อนเด้อ
เข้าไปแล้ว โอ้ยอ้อมวงเลยวะ
นะครับ
เรือมาจากภาษาบ้านเรา
บ่มีไผเสียเปรียบไผเลย
หาพอดีถามข่าว
ไปนะครับ
สาวไม่ม
นี่นะครับ
ี
ใส่กระเทียมนะครับ
แทบขาดลา
ใส่เพิ่ม
บางประกงน้ำคงไม่ขึ้นไม่ลงใจอนงก็คงเลอะเลือนกะลัน
หลายกินบ่เบิด
ตุ่มโฮมพี่น้องผู้ไทยว่าซั่นครับ
หากน้ำเค็มน้ำเค็มมันจืดไม่จางใจน้องนาง รักนางจะถึงจากจรใจนาลีสวยสดสู่ลนเพชร
พี่น้องมากินข้าวนำ
ผู้ใดร้องได้ก็บ่เอาเด้อไฟเด้อ ห้องเอาลวด
เพิ่นมาสอนแมงสอนเหนียวว่าติ
ซิม
ซิมเลยจ้ะ เมิดแล้วบ่ปู่ แซ่บบ่ แซ่บคือเก่า
จำมา
เอาซั่นใส่เบิดเลย
มันเลยเพิ่มไปแล้ว
เพราะว่าเพิ่นตำไปรอบแรกรอบหนึ่งแล้วมันเบิด
ตอนงามๆจากตอนนะครับ ไปครับ
โอ๊ยเป็นตาแซ่บอวด <laughs> เป็นตาแซ่บคัก
ครับ
อ้าย
ยังเป็นยังครับ สั้นๆอยู่
<chuckles> ความสุข
ยังเพื่อต้น
พู้นน่ะ
เอาที่พุ่งมากๆครับ
บัวโทนคนงามเสียใจบ่ได้
เดี๋ยวนะครับไม่ครับ
ขอนแก่น คนสกลน้องคาย เลยทางเหลือลาย
ลุ่มใครหลง
ความสุข ความสุขของไทยบ้านนอกอีสาน
จัตุรัสหนองบัวแดง
เกษตรสมบูรณ์ผู้เขียวฝั่งพ้นบ้านทุ่งหัวมุนใจ
ว่า อีก10 ปีต้นหนานี่ที่ผ่าเขียวคุ้มไว้มันไข่อยู่ในนี่
ครอบครัวของข่อยเองนี่แหละจ้าพี่น้อง กินข้าวหน้าจ้า
ครับเมื่อกี้นะ หลับเลยวะ
กับพ่อกับแม่ค่ะ
มาได้ก้อยปลาบ่
เฮ็ดอีหยังสาว
หามัดให้หมาจ้ะ
ๆฮะ
หามัดให้หมา
หามัดให้หมา มีหมาหน่อยจักตัว
สี่ตัวจ้า
แม่มันไปไสล่ะ
บ่รู้จ้า
บ่รู้ว่าแม่มันไปไส เอาคือว่าสิมาเล่นกองเฟืองพุ้นน่ะ ผัดมาหามัดให้หมา
เรียนรู้แต่เห็นหมา
พุ้น
เรียนน้ำหมา
กองเฟืองกองบักใหญ่ เป็นตาเล่นดีเนาะ แต่น้อยๆก็เล่นดีดี เล่นแล้วก็คาย ทั้งหนาว น้ำก็บ่อาบ